ทนายตั้มมั่นใจเป็นฝีมือบังแจ็คฝากถามแม่ให้รหัสแตงโมไปจริงหรือไม่ ทนายสิทธาได้กล่าวว่าที่ เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ส่วนตัวของแตงโมมีการเคลื่อนไหวทราบว่าเป็นฝีมือของบังแจ็คเนื่องจากได้รับข้อมูลจากแม่ของแตงโมว่าได้ให้รหัสโทรศัพท์ให้กับบุคคลหนึ่งที่จะอาสาช่วยเหลือคดีแตงโมและบุคคลนี้ก็ได้นำข้อมูลไปให้กับบังแจ็คซึ่งอยู่ต่างประเทศเนื่องจากหากโพสต์หรือนำข้อมูลมาเปิดเผยที่ประเทศไทยก็จะถูกติดตามตัวได้ง่ายส่วนเหตุผลที่ไม่ให้คนสนิทติดต่อตนมานั้นมีกระแสข่าวว่าคุณแม่เริ่มถอดใจจากทนายเดชาทนายความส่วนตัวเพราะไม่มีความเชื่อมั่นหลังจากที่ตำรวจได้แถลงแล้วใช้ภาพจาก Google ทำให้หมดความน่าเชื่อถือตนยืนยันว่าจะไม่รับเป็นทนายให้แม่เพราะไม่ชอบแย่งคดีหรือแทงข้างหลังใครจึงเป็นไปได้ว่าแม่อาจจะเททนายเดชาแล้วไปหาเพื่อนรักของเขาแทนส่วนกรณีที่นายอัจฉริยะเปิดหลักฐานสำคัญทางคดีตนก็รอดูอยู่พร้อมกับชื่นชมความพยายามในการหาหลักฐานออกมาเปิดเผยแต่ข้อมูลที่เปิดเผยออกมานั้นจะมีความแปลกใหม่หรือพลิกคดีได้หรือไม่ก็ต้องรอดูเพราะข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ออกมาตนมองว่ามันคือข้อมูลเดิมที่ไม่มีความแปลกใหม่ทั้งนี้ตนมองว่าคดีแตงโมมีความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่แรกฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ